สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูนะคะ การเก็บข้อมูลฎีกาเบิกจ่ายเงินนะคะ ในระบบ โอ แอด นะคะ มาเปรียบเทียบกับฎีกาเบิกจ่ายเงินในระบบ ไลน์ แอด ปัจจุบันที่เรามีการนำเข้าแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้หน่วยตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบดูว่าข้อมูลฎีกาเดิมใน โอ แอด นะคะ ที่หายไปตั้งแต่วันที่ หก มกราจนถึง หก กรกฎาคมเนี่ย เรามีการนำเข้าในระบบใหม่ ครบถ้วนถูกต้องหรือยังนะคะ ซึ่งก็เป็นการเก็บข้อมูลแบบง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องไปที่ โอ แอด ก่อนนะคะ ไปที่เมนูระบบข้อมูลรายจ่าย ไปที่สมุดเงินสดจ่ายทะเบียนต่างๆ และไปที่ทะเบียนคุมเลขที่ผู้เบิกคลังลับนะคะ คลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เราจะเลือกวันที่ข้อมูลนะคะ ที่เราจะดึงมาก็คือวันที่ หก มกรานะคะ จนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ข้อมูลสูญหายไปในระบบนะคะ และเราก็จะเลือกจากแหล่งเงินงบประมาณก่อน นะคะ กดค้นหา นะคะ ได้ทะเบียนเลขที่ผู้เบิกตรงนี้นะคะ เราจะ Export ออก อ่า เราจะ Export เป็น Excel ไม่ได้ อันนี้ต้องเก็บมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ ซึ่งก็โหลดเก็บไว้ ต่อไปเราก็จะไปดึงข้อมูลจากระบบ ไลน์ แอด เดิมค่ะ ก็จะไปที่เมนูระบบข้อมูลรายจ่ายเหมือนกันนะคะ ไปที่ สมุดเงินสดจ่ายทะเบียนต่างๆ และทะเบียนต่างๆ เหมือนกัน ไปที่ทะเบียนเลขที่ผู้เบิกคลังลับนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะเลือกวันที่เรานำเข้าฎีกาย้อนหลังวันแรก นะคะ เรานำเข้าย้อนหลังวันแรกวันที่เท่าไหร่ อ่ะ เช่น เรานำเข้าย้อนหลังวันแรกของวันที่ สิบเก้า นะคะ จนถึงวันที่เท่าไหร่ที่เรานำเข้า เลือกแหล่งเงินงบประมาณนะคะ โอ แอด ก็เช่นเดียวกัน เราจะเลือกจากแหล่งเงินงบประมาณก่อนนะคะ เราจะไม่เลือกจากทุกแหล่งเงิน เอาทีละแหล่งเงิน พอเราได้ข้อมูลตรงนี้มา ถ้าเป็น ไลน์ แอด ปัจจุบัน เราจะ Export ออกมาเป็น Excel เตรียมไว้ และเราก็ไปเปิดไฟล์ค่ะ ที่เตรียมไว้คือไฟล์ตรวจข้อมูลฎีกาเบิกจ่ายเงินกรณีนำเข้าทุกระบบนะคะ ไม่ว่าจะนำเข้าแบบ สามศูนย์ศูนย์แปด หรือนำเข้าตามปกติ นะคะ อันดับแรกเลย เอาเมาส์ไปคลุมที่สามเหลี่ยมค่ะ ในชีตเปล่าดึงข้อมูล พี ดี เอฟ นะคะ แล้วเราก็ไปที่เมนูข้อมูลค่ะ นะคะ ไปที่เมนูข้อมูลนะคะ อันนี้วิธีการดึง พี ดี เอฟ เนี่ยนะคะ ก็นำข้อนำวิธีการดึงนะคะ จากท่านผอ.โชติที่ท่านแชร์มานะคะ ก็นำมาใช้ประโยชน์กับไฟล์นี้ ไปที่ข้อมูลค่ะ แล้วก็ไปที่รับข้อมูลตรงนี้นะคะ ไปที่รับข้อมูลตรงนี้ ถ้าเป็น Excel เวอร์ชันลองแล้วนะคะ ถ้าเป็น Excel เวอร์ชันต่ำกว่า สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะคะ มันจะไม่สามารถใช้เมนูในการรับข้อมูลจาก พี ดี เอฟ ตัวนี้ได้นะคะะเลือกไปที่รับข้อมูลค่ะ ก็ไปดึงข้อมูลที่เราเซฟเก็บไว้ใน พี ดี เอฟ กดนำเข้าค่ะ นะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะขึ้นข้อมูลมานะคะ เราจะนำข้อมูลจาก พี ดี เอฟ เนี่ย มานำเข้าในไฟล์ Excel นะคะ ให้เลือกที่ Table นะคะ มันจะมีทั้งหมดอยู่ สี่สิบเก้า หน้านะคะของพี่ เราต้องเลือกที่ Table ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เพื่อมันให้เพื่อให้มาแค่ ชีตเดียวนะคะ เสร็จแล้วกดปุ่มข้างล่างตรงนี้ค่ะ โหลดไปยังค่ะ มันจะมีอยู่สองโหลดนะ เราจะใช้คำว่าโหลดไปยังค่ะ โหลดไปยังที่ไหนนะคะ โหลดไปยัง พี ดี อ่ะ โหลดไปยัง Excel ที่เราเปิดไว้เมื่อกี้ ซึ่งตรงนี้เราต้องเลือกว่า Worksheet ที่มีอยู่ค่ะ นะคะ เพราะเราเปิด Excel รองรับไว้แล้ว เราก็กดปุ่มตกลงค่ะ นะคะ ระบบก็จะทำการดึงข้อมูล พี ดี เอฟ นะคะ ที่เรานำเข้าข้อมูลมาไว้ในไฟล์ Excel อ่ะ ตอนนี้ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการ Copy ค่ะ Copy แถวนะคะ จากชีตเปล่าเพื่อดึงข้อมูล แล้วเอาไปวางที่ทะเบียนคุมผู้เบิก โอ ลา แอด เวลาวางนะคะ ไม่ต้องเอาหัวตารางมานะคะ เอาเฉพาะแถวที่มีข้อมูล วางแบบ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ นะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ นะ แล้วเราก็จะไปดึงข้อมูลนะคะ คุมผู้เบิกจาก ไลน์ แอด ปกติ ซึ่งเรา Export ออกมาเป็น Excel เตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็ไป Export เป็น Excel เตรียมไว้แล้ว ตั้งแต่ข้อมูลที่เรานำเข้านะคะ เมื่อกี้ Export ออกมาเป็น Excel นะคะ เวลา Export ออกมาเป็น Excel เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาวางเราก็คลุมที่สามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็คลิกขวาคัดลอกนะคะ แล้วก็เอาไปวางที่ทะเบียนคุมผู้เบิก ไลน์ แอด ปกติ วางที่สามเหลี่ยมวางแบบปกติค่ะ วางแบบธรรมดานะคะ โอ ลา แอด วางแบบ หนึ่ง สอง สาม ผู้เบิก ไลน์ แอด วางแบบปกตินะคะ แล้วเราก็จะไปที่เปรียบเทียบฎีกาเบิกจ่ายเงิน ฎีกาด้านซ้ายมือเป็นฎีกาเดิมที่อยู่ในระบบ ไลน์ แอด ฎีกาด้านขวามือเป็นฎีกาที่นำเข้าในระบบ ไลน์ แอด ตั้งแต่วันที่ หก มกราคมถึง หก กรกฎาคมนะคะ พอคุณได้ข้อมูลตรงนี้มาเสร็จแล้ว อันดับแรกเลยนะคะ ไปดูบรรทัดสุดท้ายซิ นะคะ ไปดูบรรทัดสุดท้ายซิ ข้อมูลของเราอะตรงกันไหม นะคะ ข้อมูลของเราตรงกันไหมอ่ะ พี่ขออนุญาตดูข้อมูลตัวสุดท้าย นะคะ ข้อมูลซ้ายขวา ถ้าเรานำเข้าครบทุกรายการมันต้องตรงกัน แต่ถ้ามีรายการใดรายการหนึ่งที่มันไม่ตรงกันคุณต้องรู้ อ่ะ ยกตัวอย่างของพี่ตรงนี้ที่มันไม่ตรงกันอยู่ หกร้อย ยี่สิบสี่ บาทเนี่ยพี่รู้เลยว่ามันเกิดจากฎีกายืมเงินนะคะที่ในระบบเดิมเรายืมที่ หมื่นเจ็ดพัน แต่ในระบบใหม่เนี่ยเรายืม หมื่นเจ็ดพัน ไม่ได้เพราะมีมันมีการโอนงบประมาณรายจ่ายออกไปแล้วเราก็จะยืมเท่ากับจำนวนเงินที่ส่งใช้นะคะไอ้ตรงนี้ยอดต่างตรงนี้คุณต้องรู้ ถ้าใครมียอดต่างเยอะๆเราต้องมาตรวจสอบทีละรายการค่ะ วิธีการตรวจสอบนะคะเราจะตรวจสอบอ่ะ เดี๋ยวเราเพิ่มก่อนสมมตินะเราจะตรวจสอบแผนงาน นะคะ อันนี้สามารถพิมพ์เข้าไปเองได้ในชีตถัดไปนะคะแผนงานเกษตรนะคะสมมุติตรงนี้พี่จะเพิ่มข้อมูล นะคะแล้วก็ โอ ลาแอด นะคะแล้วก็ลาแอดปัจจุบัน นะคะที่เรานำเข้าอันนั้นนำเข้าย้อนหลังก็ได้ นะคะวิธีการตรวจสอบเราจะตรวจสอบทีละ ด้านค่ะด้านแรกตรงนี้นะคะเราจะตรวจสอบที่สมมติพี่ตรวจสอบที่แผนงานการเกษตรพี่ก็จะดึงด้านซ้ายมือมาก่อนนะคะแผนงานการเกษตรของเรามีทั้งหมดกี่บาทอ่ะสมมติเคยมีอยู่แล้วนะคะ สองแสน กว่า เคยมีอยู่แล้ว สองแสน กว่านะคะใน O ใน New ที่นำเข้าค่ะเราก็จะไปตรวจสอบใหม่เราจะต้องไปคลายตัวกรองตรงนี้ก่อนนะคะล้างตัวกรองตรงนี้ก่อน ล้างตัวกรองในซ้ายมือก่อนแล้วมาเปิดตัวกรองด้านขวามือใหม่เลือกแผนงานการเกษตรเข้าไปใหม่ นะคะแผนงานการเกษตรด้านซ้ายมือและขวามือนะคะคุณจะต้องมีข้อมูลที่ตรงกัน นะ แล้วก็ใส่สูตร นะคะสั้นๆไว้ เห็นไหมคะข้อมูลของ โอ ลาแอด ที่เคยมีอยู่แล้วกับข้อมูลที่นำเข้าย้อนหลังตรงนี้มันต้องตรงกันถ้าไม่ตรงกันคุณจะต้องกลับไปดูแล้วล่ะว่าข้อมูลที่นำเข้าเนี่ยไม่ตรงกันของแผนงานนี้งานหมวดประเภทรายจ่ายตัวนี้เพราะอะไรนะคะจากฎีกาตัวไหน แล้วก็อาจจะเบิกผิดแผนงานไหมหรือว่ายังไงถ้าเบิกผิดแผนงานเราก็ไปปรับปรุงทะเบียนรายจ่ายได้นะคะอันนี้คือวิธีการใช้งานในส่วนของไฟล์แบบง่ายๆนะคะเพื่อที่เราจะตรวจสอบดูว่าในส่วนของข้อมูลเนี่ยเดิมที่เราเคยมีอยู่ซ้ายมือกับข้อมูลตัวใหม่เนี่ยที่เรานำเข้านะคะมันตรงกันไหม มันไม่มันไม่ได้ บรรทัดต่อบรรทัดนะคะรายการนี้แต่มันจะเป็นการใช้ตัวกรองในการช่วยนะคะว่าสมมุติเราจะเลือกแผนงานบริหารงานทั่วไปนะคะเลือกทีละงานเลือกทีละหมวดก็ได้อันนี้อยู่ที่เทคนิคในการตรวจสอบของพวกเราแต่ละแต่ละแต่ละอย่างนะคะเราก็สามารถเอามาตรวจสอบตรงชีตข้างๆได้หรือว่าจะจดไว้ อ่ะ ดึงแผนงาน โอ ลา แอด มาก่อนนะคะ จดไว้ก่อนตามแผนงานงานนี้ แล้วก็เอาไปดูซินำเข้าย้อนหลังครบไหมถูกต้องไหมนะคะ ซึ่งถ้าคุณนำเข้าย้อนหลังยอดเก่ากับยอดใหม่ก็ต้องตรงกัน และคุณก็เก็บข้อมูลตัวนี้ของทุกเงินแหล่งเงินนะคะ ก็เก็บไฟล์นี้ของทุกแหล่งเงินค่ะ ก็หวังว่าไฟล์นี้คงจะเป็นประโยชน์กับพวกเราได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ใช้สำหรับในการตรวจสอบนะคะ ในกรณีที่หน่วยตรวจสอบเนี่ยต้องการทราบว่าคุณนำเข้าข้อมูลครบไหมนะคะ รวมถึงตรวจสอบกับฎีกาตามวสามศูนย์ศูนย์แปดด้วยนะคะ ว่าเรานำเข้าครบไหมนะคะ